อ่ะมาดูข้อนี้ คือข้ออื่นมันจะให้ผลหารตัวหารมาใช่ไหมคะ อย่างข้อที่แล้วมันให้ตัวหารมา แต่ถ้าเจอโจทย์จริงๆนะคะ มันจะไม่ให้ตัวหารมา ซึ่งเราต้องหาตัวหารเองนะคะ ก็คืออ่ะเขาจะให้หาคำตอบก็คือคล้ายๆการแยกตัวประกอบแหละ แต่ว่ามันเป็นดีกรีเป็น4เราไม่สามารถแยกวงเล็บเองได้ทั้งหมด4วงเล็บเพื่อหาคำตอบใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นเราก็จะใช้วิธีการหารสังเคราะห์เข้ามาช่วยเหมือนข้อเมื่อกี้ที่เราทำแต่ทีนี้ในโจทย์มันไม่ให้ตัวหารมา เราจะหาตัวหารมายังไงที่เป็น x บวก2 x บวก1อะไรเงี้ยคือตัวหารน่ะเราจะเอามาจากไหนนะคะคำว่าตัวประกอบการแยกตัวประกอบแน่นอนให้เราดูตัวสุดท้ายนะคะ ให้ดูที่2ตัวประกอบของ2มีอะไรที่หาร2ได้บ้างคะตัวประกอบของ2
หนึ่งค่ะ
ตัวประกอบของ2ก็จะมีเท่าไหร่คะมี1กับ2ที่หารได้ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็สามารถที่จะคิดได้ว่าอ่ะมี x ซึ่ง1กับ2อ่ะมันมีจำนวนอยู่2อย่างคือเป็นลบกับเป็นบวกถูกต้องไหมคะเราไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็นลบอันไหนจะเป็นบวกดังนั้นเราก็ให้ x ลบ1เป็นกับ x บวก1 x ลบ2และ x บวก2ตัวหารทีนี้เราจะมีทั้งหมด4ตัวโอเคไหมคะเราต้องเดาและเราต้องใช้การเดาแล้วนะคะถ้าเจอโจทย์จริงๆเราต้องเดาว่าเราจะเอาตัวไหนมาจับหารดีนะคะอ่ะทีนี้เรามาทำเหมือนเดิมอ่ะเอาสัมประสิทธิ์มาเขียนสัมประสิทธิ์มีอะไรบ้างลูกมี4ลบ 4
สี่ ลบเก้า
-9
ถัดมาคือข้างหน้า x ไม่มีตัวเลขก็คือให้เป็น1
หนึ่ง
แล้วก็2
สอง
หารเราจะเอาตัวไหนเราไล่เนาะเราไล่ทีละตัวอ่ะลองให้ x ลบ1ก่อนถ้าเราเอา x ลบ1มาหารเราจะได้ x เท่ากับ1ถูกต้องไหมคะคำตอบมันจะตรงข้ามกันถ้าตรงนี้เป็นลบ1อีกตัวหนึ่งคำตอบ x จะเท่ากับ1ทำเลยค่ะทำไงลูกเอา4ลงมา1คูณ4ได้
สี่
4ลบ4บวก4 เป็น
ศูนย์
0แล้วก็เอา1ไปคูณกับ0 1ไปคูณกับ0ได้
ศูนย์
ศูนย์
0ลบ9บวก0ก็ได้ลบ9 1คูณกับลบ9ได้
ลบเก้า
ลบเก้า
1บวกกับลบ9ได้ลบ
ลบแปด
8
ลบ
1คูณกับลบ8
ลบแปด
ลบแปด
ได้ลบ8 2บวกกับลบ8ได้เท่าไหร่คะ
ลบ
ลบหก
ได้
หก
ค่ะ
ลบ6สังเกตก็คือว่าถ้าโจทย์เขาให้มาไม่มีตัวหารถ้าเศษไม่ใช่0ถ้ามันไม่ใช่0แสดงว่ามันหารไม่ลงตัวโอเคไหมคะถ้าตัวสุดท้ายไม่ใช่0มันก็คือการแยกตัวประกอบแบบไม่ลงตัวไม่ลงตัวแสดงว่าเราจะเอา x ลบ1มาคิดไม่ได้โอเคไหมคะ x ลบ1เอามาคิดไม่ได้ครูไม่เอา ดังนั้นคิดใหม่ เขียนใหม่นะคะมีใครเขียนตามไหมเนี่ย ไม่มีหรอก คิดต่อมาเอา x บวก1ถ้า x บวก1เราจะได้ x เท่ากับเท่าไหร่คะได้ x เท่ากับลบ1ทำเหมือนเดิม ชัก4ลงมาเอาลบ1ไปคูณ4ได้ลบ4ลบ4บวกลบ4ได้
ความครูให้จดด้วยเหรอครับ
ยังไม่จดยังไม่จดให้ทำแบบฝึกหัดอย่างเดียวเรียนแบบชิวๆ
ลบแปดค่ะ
นะได้ลบ8ค่ะ ลบคูณลบกลายเป็นบวก1คูณ8ได้8นี่ถ้ามันจะได้นะหนูดูเลยถ้ามันมาอยู่ขั้นตรงกลางแล้วถ้ามันจะได้ตัวเลขมันใกล้เคียงกันอ่ะมันได้แน่นอนอย่าง8กับ9อ่ะเลขมันไม่ได้ห่างกันมากมันจะได้ นะคะอย่างลบ9บวก8ได้ลบอะไรคะ ลบ1
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ลบ1คูณลบ1ได้ ลบคูณลบได้บวก1คูณ1ได้
บวกสอง
หนึ่ง
1
อ่ะ
ก็ถูกแล้วได้บวก1ถูกแล้วแล้ว1บวก1ได้
สอง
2นี่ใกล้ความจริงแล้วลบ1คูณ2
สอง
ลบสอง
ได้ลบ2ลบ2บวกกับ2ได้
ศูนย์
0นี่ได้คำตอบเราได้คำตอบแล้วเศษเป็น0แสดงว่าหารลงตัวโอเคไหมคะ
ศูนย์
หารลงตัว แล้วเราจะได้อะไรคะเอาคำตอบมาเขียนซิเอาคำตอบมาเขียนซิได้อะไร
สี่เอ็กซ์กำลังสาม
ครูขอเขียนด้านข้างเป็น 4x กำลัง3ลบ8
ลบ
แปด
x กำลัง
แปด
เอ็กซ์
2
เอ็กกำลังสอง
กำลังสอง
ลบ
ลบหนึ่ง
ลบ 1x ลบบวก2
หนึ่ง
หนูเห็นไหมคะว่าถ้าตรงนี้เป็นลบมันก็จะได้ลบ 8x หนูเอาเครื่องหมายมาเขียนด้วยเป็นลบ 1x แล้วก็บวก2แต่ทีนี้ดีกรียังเป็น3อยู่เลยเรายังแยกตัวประกอบไม่ได้เราหารต่อนะคะดีกรีมันเป็น3อยู่เลย ดีกรีเป็น3อยู่เราแยกตัวประกอบ ต่อทำเหมือนเดิมค่ะหารต่อ หารต่อ
ครูคะแบตหนูมันเหลือหนึ่งแล้วค่ะ
ครูอัดคลิปไว้ให้อยู่เดี๋ยวถ้าครูส่งได้เดี๋ยวครูส่งให้ แต่หนูเข้าใจแล้วเนาะ เดี๋ยวครูส่งแบบฝึกหัดให้อีกทีเข้าใจเนาะเข้าใจ
พอเข้าใจอยู่
มันก็มีแค่นี้แหละวิธีการทำแต่อันเนี้ยมันจะหารต่ออีกโอเคไหมคะเดี๋ยวครูอัดคลิปไว้เดี๋ยวครูจะส่งไปให้อีกทีให้นักเรียนคนที่ไม่ได้เข้ามาอีกที โอเคนะคะ มาต่อเลยทีนี้หารเราจะหารต่อเราหารอะไรไปแล้วบ้าง เราใช้2ตัวนี้ไปแล้ว เราเหลืออะไรคะเหลือ x ลบ2กับ x บวก2ทีนี้สังเกตดูนะ ตัวเนี้ยถ้าหนูใช้ x บวก1ไปแล้วอีกตัวหนึ่งมันจะเราเอาเครื่องหมายตรงข้ามกันก่อนอันนี้เทคนิคการโกงนะคะเทคนิคการโกงถ้าตัวนี้เป็นบวกไปแล้วอีกตัวหนึ่งใช้ ที่มันตรงข้ามกันใช้ x ลบ2ถ้า x ลบ2 x จะเท่ากับเท่าไหร่คะ x เท่ากับ2ทำไงต่อชัก4ลงมา เอา2คูณ4 4 2เป็น8ลบ 8ลบ8บวก8ได้0
แปด
2คูณ0ได้
ศูนย์
0ลบ1บวก0ได้ลบ1
ลบหนึ่ง
2คูณลบ1ได้ลบ2เนี่ยบวกกันได้0ไหมคะ ได้0เห็นไหมถ้าได้0แสดงว่ามัน หารลงตัว ดังนั้นเอามาตอบได้เท่าไหร่คะเอามาตอบ ได้ 4x
X ยกกำลังสอง
ตรง ล่าสุดมันกำลัง3มันก็กลายเป็น 4x ยกกำลัง3ขอโทษค่ะ 4x กำลัง2ตรงนี้เป็น0เราก็ข้ามไปเลยแสดงว่า x กำลัง1ไม่มี x กำลัง1ไม่มีก็มาลบ1ได้เลย นี่คำตอบ ดังนั้นการแยกตัวประกอบการแยกตัวประกอบคือการเขียนให้อยู่ในรูปการคูณนั่นก็คือ ผลหาร เวลาเราทำจริงๆนะคะตัวตั้ง จะเท่ากับ ตัวหารคูณกับผลหาร แล้วก็บวกกับเศษถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าเราจะเอาอะไรบ้างตัวตั้ง ตัวหารเราอะไรมาหารบ้างจำได้ไหมคะ ตัวเนี่ย อันนี้คือตัวหารที่แท้จริงนะคะ คือ x บวก1กับ x ลบ2เราก็เอามาคูณด้วยค่ะ แล้วก็กลายเป็น x บวก1คูณกับ x ลบ2x บวก1คูณกับ x ลบ2คูณกับตัวสุดท้ายที่เราได้เมื่อกี้ ถูกต้องไหมคะ ก็จะเท่ากับ0นี่ อันนี้เราจะได้การแยกตัวประกอบออกมาแล้ว นี่ การแยกตัวประกอบคือการเขียนให้อยู่ในรูปของวงเล็บใช่ไหมคะ ได้วงเล็บ แต่ทีนี้หนูสังเกตเห็นตัวนี้ไหมคะ 4x กำลังสองลบ1เราสามารถแยกตัวประกอบของมันได้ จำได้ไหมเหมือนที่ก่อนเรียนครูพาแยกตัวประกอบ 4x กำลังสองก็คือ 2x ยกกำลังสองถูกต้องไหมคะ ลบด้วย1กำลังสองจำได้ไหมสูตรผลต่างกำลังสอง อันนี้ก็จะเป็น x บวก1เหมือนเดิมกับ x ลบ2ตรงนี้ได้อะไรคะ ท่องเลยหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ หน้าลบหลัง หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง สองตัวนี้เอาลงมาค่ะ ตัวหารอย่าลืมนะ อย่าลืมสองตัวนี้นะคะทำได้คำตอบทำได้ผลลัพธ์ตรงนี้แล้วอย่าลืมเอาตัวหารมาคูณนะคะสองตัวนี้เอามาคูณด้วย เพราะเขาก็จะคือคำตอบเหมือนกันนะคะก็จะเป็น x บวก1คูณกับ x ลบ2ครูเขียนไม่ตรงบรรทัดเลย X บวก1คูณ x ลบ2คำตอบค่ะ มีทั้งหมด4คำตอบเราก็จะได้แล้วเนี่ย นี่คือคำตอบของเรา x ของเราเป็นอะไรบ้าง ถ้า x ลบ1ถ้า x บวก1คำตอบจะเป็นอะไรลูก เป็นลบ1คำตอบเป็นลบ1ถ้า x ลบ2เท่ากับ0คำตอบของมันจะเครื่องหมายตรงข้ามเป็น2วงเล็บที่3ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ แปลวเงียบ ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ เศษ1ส่วนเท่าไหร่นี่ ส่วนตัวข้างหน้าเนี่ย ส่วนเท่าไหร่คะ
สอง
ส่วนสอง
และตัวสุดท้ายตอบ
ลบ
หนึ่ง ลบลบหนึ่งส่วน
1
หนึ่งส่วนสอง
สอง
โอเค เก่งมาก จบได้คำตอบแล้ว4ตัว ไหวไหมระหว่างเข็นครกขึ้นภูเขากับทำโจทย์ข้อนี้อะไรยากกว่ากัน
ทำโจทย์ข้อนี้ค่ะ
ฟันนั่นเลยบ่ คูณอันเนี้ยตรงเนี้ยเราแค่คูณกับหารคูณกับคูณแล้วบวกคูณแล้วบวกคูณแล้วบวก แต่หนูอย่าลืมว่าหนูเอาตรงนี้มาจากไหนนี่อย่าลืมนะคะว่าตัวสัมประสิทธิ์คือตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวแปร อ่ะเดี๋ยวครูพาทำอีกหนึ่งข้อ ตอนนี้กี่ชั่วโมงแล้วเราเรียนมา ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ล้านชั่วโมงครับ
ห่วยมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนรอประยุทธ์ออกจากประเทศอะครับ
กูเปรียบเทียบครูคักแท้ ตอนนี้อยากขับไล่ครูออกจากห้องสอนใช่ไหม
ยังครับยังครับต่อเลยครับ
เอา ก็เหมือนเธออยากให้ประยุทธ์ออกจาก นายกไหม
ไม่ครับ ผมรักประยุทธ์ครับ
โอ้ โห บ้านมันอยู่ไหนไปเผาบ้านมันสิ
อุ้ย
โอ้เพื่อนพูดเรื่องนี้แล้วเน็ตหนูค้างเลย
<laughs> พูดชื่อนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม โอเค ต่อไหมลูก หรือว่า
ต่อครับ
บรรลุแล้ว
ต่อครับต่อครับ
พูด เรื่องนี้เราบรรลุแล้วพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดแล้ว
ยังครับยังไม่พร้อมครับ
ยังไม่พร้อมอีกข้อหนึ่ง อ่ะข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ไม่มีตัวหารให้เรามาดูตัวไหน ให้มาดู6คือดูตัวสุดท้ายมีอะไรที่หาร6ได้บ้าง ตัวประกอบของ6ตัวประกอบของ6มีอะไรบ้างคะมี1หาร6ได้2หาร6ได้ไหม หารได้3หารได้ไหมคะได้แล้วก็มี6ข้อนี้มีเยอะมากมี1มี2มี6มี3ถ้า1ตัวนี้สามารถได้2ค่าใช่ไหมคะได้-1บวก1
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
-2บวก2 -3บวก3แล้วก็-6บวก6อ่ะถ้ามันเยอะขนาดนี้นะคะ เราให้เราเอากลางๆก่อน ถ้าเราเอาตรงกลางๆก่อนมันจะทำให้ตัวเลขมันคูณแล้วมันใกล้เคียงกันโอเคไหมคะเราหยิบตัวกลางๆมาก่อน อ่ะ ตั้งก่อนอันดับแรกเราเอาสัมประสิทธิ์มาตั้งก่อนสัมประสิทธิ์ได้อะไรบ้างคะ
11716
1 1 7 1 6ยังผิดอยู่เพื่อนผิดตรงไหนเห็นไหม
ไม่มีหกเหรอคะ
หนูลืมอะไร
หนูลืมลบ
หนูลืมลบต้องเป็นลบ1กับลบ7โอเคไหมคะ ดูเครื่องหมายด้วย อ่ะ หาร ครูเอา2ก่อนเนาะ2ครูก็อ่ะเอา x ลบ2ก็ให้ x เท่ากับ ถ้า x ลบ2 x จะเท่ากับ2มันก็จะตรงข้ามกันใช่ไหมคำตอบ ถ้าตัวนี้เป็นลบคำตอบจะเป็นบวกแทน อ่ะครูลองก่อน อ่ะ ชักหนึ่ง ชักหนึ่งลงมา เอา1ลงมาได้1แล้วก็เอา2คูณ1ได้
สอง
สอง
2ลบ1บวก2
หนึ่ง
ได้1อ่ะ เอา2ไปคูณกับ1ได้
สอง
2บวกกันได้
-5 ค่ะ
สาม
<laughs> ลบ5แล้วก็เอา2มาทำอะไร
ว่า
2ไปคูณ
คูณ
คูณ
กับลบ ได้ ลบคูณบวกได้ลบ
-10 ค่ะ
ได้ลบ10บวกกันได้ลบ 9
-9
-9ค่ะ
ลบ9กับ6เนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันทะแม่งทะแม่งแล้วไม่ใช่แล้วแสดงว่า มันไม่เหลือเศษศูนย์แน่นอนถูกต้องไหมคะ อ่ะ ลบทิ้ง กลับคืน ก็จากลบก็กลายเป็นบวกก็แสดงว่า x เท่ากับอะไรคะลบ2อันนี้จะยากหน่อย เพราะว่าเราต้องใช้หลายครั้งเราต้องหาหลายรอบ แต่ถ้าใครคูณเลขเร็วก็จะได้เร็วอยู่ อ่ะมาเอาอะไรคะชักหนึ่งลงมาลบ2คูณ1ได้ลบ2บวกกันได้ลบ
-3
3อ่ะลบ2คูณลบ3ได้6เพราะลบคูณลบได้บวก
-6
โอเค
บวก
อ่ะเอาลงมา บวกกันได้ลบ1
หนึ่ง
2คูณกับลบ1ได้
สอง
2บวกกันได้
สาม
3ลบ2คูณ3ได้ลบ6นี่ได้ลบ6แล้วลบ6บวก6ตรงข้ามกันได้0บรรลุแล้วค่ะ
ศูนย์
บรรลุแล้ว แต่ตรงเนี้ยโจทย์มันเป็นกำลัง4แสดงว่าตรงนี้ยังเป็นกำลัง3อยู่ใช่ไหมคะมันจะได้ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ x บวก3อยู่ใช่ไหมคะอันนี้ให้หารต่อนะคะถ้ากำลัง4เนี่ยเราจะหาร2ครั้งหารต่อ ทีนี้เราใช้2ไปแล้วเราลองใช้3ลองใช้3ตรงเนี้ยครูเคยบอกหนูว่าอะไรนะถ้าตรงนี้เป็นลบอีกตรงนึงให้ลองเอาเป็น อันนี้เป็นบวกให้อีกตัวหนึ่งให้เอาเป็นลบใช่ไหมเราก็ลองเอา
บวก
x ลบ3เราลองเอา x ลบ3เอาตรงข้ามกันนิดนึง x ลบ3แสดงว่า x จะเท่ากับ3ทำเลยค่ะชัก1ลงมา
สามค่ะ
3 3 1เป็น3บวกกันได้
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์
0 3คูณ0ได้
ศูนย์
0ลบ1บวก0ได้ลบ1
ลบหนึ่ง
3คูณลบ1ได้ลบ3บรรลุไหมข้อนี้
ลบสาม
บรรลุแล้วเนี่ยเห็นไหม
ลุค่ะ
บรรลุได้อะไรทีนี้คำตอบ ผลลัพธ์ก็คือ2 3ตัวนี้ คือ x กำลัง2กำลัง1ไม่มีใช่ไหมเพราะตรงกลางเป็น0ก็ลบด้วย1เพราะว่าที่จริงมันถ้าเราเขียนจริงๆมันจะได้เป็นอะไรคะเป็น x กำลัง2บวก0 x ลบ1ใช่ไหมคะแต่0คูณ0คูณ x มันได้0อยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยเหลือแค่ลบ1เฉยๆเป็นลบ1นี้เหลืออย่าลืมเอาอะไรมาด้วยอย่าลืมเอา2ตัวนี้มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่เป็นคูณด้วย x ลบ3และ x บวก
X
2
บวกสอง
เท่ากับ0ข้อนี้นี่เหมือนเดิมใช้ผลต่างกำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้อะไรคะ ได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง เป็น x บวก2คูณกับ x ลบ3ได้ครบ4วงเล็บแล้ว ตอบเลยค่ะดังนั้น x คือเซตของคำตอบอะไรบ้าง คำตอบแรก
0ครับ
เฮ้ยอันนี้ก่อน <laughs> อันนี้ก่อน x
สองค่ะ
ถ้าตรงนี้เป็นบวก2คำตอบตัวแรกก็คือลบ2
ลบสองค่ะ
ลบสอง
วงเล็บที่2คือ
สาม
บวกสาม
-3
บวก3วงเล็บที่3คือ
บวกหนึ่ง
1 เลย
หนึ่ง
บวก1และตัวสุดท้าย
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ลบ1ได้ครบตอบจบเลยค่ะ เรียบร้อย
งงเต็ก
งงตึก อ่ะเดี๋ยวอะไรนะ อันดับแรกทวนเนาะอันดับแรกเอาสัมประสิทธิ์มาเขียน ถ้าข้างหน้า x ไม่มีให้ใส่1ลงไปใช่ไหมคะเอาสัมประสิทธิ์เป็นลบ1ลบ7 1แล้วก็บวก6มาเขียนก่อน ตัวหารให้เราดูตัวสุดท้ายว่าเราจะเอาอะไรหารมาบ้าง ตัวประกอบของ6มีอะไรบ้าง มี1มี2มี3มี6เราก็ลองคิดมันก็จะมี x ลบ1 x บวก1 x ลบ2 x บวก2 x ลบ3 x บวก3 x ลบ6และ x บวก6เหมือนซื้อหวยเลยอะค่ะ ถ้าคำนวณตรงเนี้ยเหมือนเราซื้อหวยอะถ้าใครเล่นหวยจะรู้วิธีการคิดว่าต้องโต๊ดต้องอะไรบ้างยังไงใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็เอามาคิด แต่ทีนี้ถ้ามีเยอะให้นักเรียนลองเอาตรงกลางตรงกลางเอาเลขที่มันแบบอยู่กลางๆก่อน โอเคไหมคะ เพื่อให้แบบเวลาเราคูณมันจะได้ตัวเลขใกล้ๆกัน พอปุ๊บอ่ะครูลองเอา x บวก2ถ้าเป็น x บวก2ตัวที่เราจะเอามาคูณก็คือจะเป็นเท่าไหร่คะ ตรงข้ามกับบวก2ก็คือลบ2อันดับแรกเอา1ชัก1ลงมา ชัก1ลงมา แล้วก็เอา2ไปคูณกับ1คูณแล้วได้อะไรก็เอาขึ้นไปเขียนบรรทัดที่2พอคูณแล้วก็เอามาบวกกันถูกต้องไหมคะ บวกกันได้ลบ3ก็เอาลบ2ไปคูณกับลบ3ได้อะไรคะ ได้6ได้6เอามาบวกกับลบ7ได้ลบ1แล้วก็เอามาคูณไปเรื่อยๆโอเคไหมคะ ก็จะทำขั้นตอนแบบนี้ไปเรื่อยๆห
วาย
นูยังไม่เขียนหนูเลยยังไม่รู้ ก็เลยงง เพราะหนูฟังเฉยๆแต่เมื่อกี้ จากการทดสอบคือทุกคนตอบได้ อันเนี้ยขอบคุณที่ช่วยตอบ คือถ้านักเรียนตอบได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจแต่
ขอคะแนนพอครับ
ค่ะ แต่นักเรียนยังไม่ได้เขียนตัวเองก็เลยคิดว่าตัวเองยังไม่เข้าใจ ถูกต้องไหมเพราะว่าตัวเองยังไม่ได้ลองเขียน แต่เมื่อกี้ตอบทุกคนตอบได้ตรงกันตรงกันแสดงว่าทุกคนเข้าใจ